อ่ะ <coughs> นี่ สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้มาที่ตลาดยิ่งเจริญ แล้วก็มาเจอร้านเจ๊ปุ้ยหรือคุณนายปุ้ยแกใจดีมากเลย เมื่อกี้ซื้อน้ำยาแกน่ากินมากเลยนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขา แล้วเนี่ยเขาก็เอามาแถมให้เนี่ย <laughs> นี่อ่ะ insert ตรงนี้หน่อยค่ะ เนี่ยคุณปุ้ยมีเบอร์โทรนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขาขนมจีนเนี่ย20 บาท น้ำยาเนี่ย120เขาจะมีสองน้ำยาคือน้ำยา น้ำพริกแต่น้ำยากะทิ แต่ว่าข้นคลากเลยเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีลูกตาลลอยแก้วนะคะ เนี่ย เขาบอกว่าแช่ช่องแข็งเก็บได้1 ปี เนี่ยดูเสร็จน่ากินมากเอา insert หน่อยค่ะ insert หน่อยค่ะ คุณ insert หน่อยเดี๋ยวจะพาดูร้านนี้เมื่อกี้เขาบอกว่าเนี่ย ร้านหนูอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บระวังตรงนี้แตกกลัวแตกมากจะขอถุงเขามาซ้อนใบหนึ่ง นี่ร้านมาลายชิฟฟ่อน คนละร้านกับเจ๊ปุ้ยใช่ไหม คนละร้านกันใช่ไหมคนละร้านกัน เนี่ย คุณผู้ชมเดี๋ยวขอถุง หิ้วใบหนึ่งได้ไหม เพราะว่านี้กลัวถุงมันแตก เขาอุตส่าห์เขาให้มาไงเดี๋ยวถุงมันแตก คุณผู้ชมเนี่ย มาที่ตลาดยิ่งเจริญก็แวะมาร้านเนี่ยเจ๊ปุ้ยหรือคุณปุ้ยเนี่ยขนมจีนน้ำยาน้ำพริกแล้วก็มีขายลอดช่องมีขายเนี่ย ขายไอ้เนี่ย ลูกตาลลอยแก้ว มีขายลอดช่องขายทับทิมกรอบ ขายอะไรอ่ะ สลิม แล้วก็ลอดช่องวัดเจดมีทุกอย่างเลยของคุณนายปุ้ยนี่ insert เลยโทรคุยกับเขาเลยสั่งเขาเลย ยิ่งเจริญเขาขายกันแบบ24 ชั่วโมงเลยคุณผู้ชม แต่ว่าเขาขายกันตั้งแต่ตีหนึ่ง เพราะว่าตีหนึ่งเนี่ยก็จะมีคนมาซื้อเนี่ยบางคนเขาก็ซื้ออย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแล้วก็ไปเทใส่หม้อ ไปเทใส่หม้อขายในขนมจีนก็มีแล้วก็ไปซื้อผักไปขายตักเป็นจานๆ ตลาดยิ่งเจริญ คุณนายปุ้ยใจดีที่สุด เนี่ยอย่างนี้ได้ไหม กลัวมันแตก อ่ะ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปถ่ายข้างในเนี่ย <coughs> ข้างบนเขาบอกข้างบนเป็นห้างนะ นี่ตรงนี้เขาขายอะไรขายยำเหรอ ขายข้าวแกง นี่ อ๋อนี่ไง นี่ อ๋อนี่ขายข้าวขาหมู นี่ขายน้ำพริก อ๋อนี่เขาขาย ขนมจีน จานเท่าไหร่อ่ะพี่40สวัสดีจ้าพี่ไอ้ข้างบนเป็นห้างเหรอห้างยิ่งเจริญใช่ป่ะ อ๋อ นี่ซาลาเปาทอดคุณผู้ชม อ๋อนี่ขายอาหาร ข้าวแกงนี่เจ้านี่ขายข้าวแกง เจ้านี่ขายขนมครก โอ้นี่ขนมครก <coughs> ขนมครก มีทุกไส้เลยคุณผู้ชมเนี่ย3 กล่อง100 บาทขายถูกมากแล้วดูเขาทำน่ากินมากเลย ขนมครกชาโคอ่ะคุณผู้ชม โอ้ยตลาดเขาใหญ่มากข้างบนเป็นห้างนะแต่เขาจะเปิด9 โมง อันนี้ขายอะไร อาหารจีนกวนลี่เยาวราช นี่มีกระเพาะปลา เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยกระเพาะปลา ข้าวผัดปูบะเปี๊ยะสด กระเพาะปลาผัดแห้ง อ๋ออันนี้อาหารอินเดียเนี่ยอันเนี้ย กินไหมปุริปุริอ่ะ <laughs> โอ้นี่ ขนมครกมี2 เจ้า กุ้ยช่ายทอดน่ะ อ๋อนี่ไงอุ้ยตลาดเขาใหญ่มาก ตรงนี้เมื่อกี้เราเดินแล้วหรือว่าไม่ใช่เราเดินจากตรงนี้เหรอ
ทะลุมาแล้วมาถึงตรงนี้อ่ะ
เหรอ อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ แล้วข้างบนเป็นห้างแต่เขาเปิด9 โมงนี่มาดูตรงนี้ค่ะ ชุดเซ็ตน้ำพริก10 กระปุกขึ้นไป35นี่ดูข้าวแกงเจ้านี้ ไก่ย่างตับ10 บาทหมูปิ้งไม้10 บาท นี่ดูผลไม้ มาติดไฟซะสวยเลยอ่ะ ดูผลไม้เยอะเลย เนี่ยนี่ไส้อั่ว
สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีจ้าผลไม้สวยมากเลย <laughs> ไลฟ์สดอยู่ มีปั้นกิบวันนั้นปั้นกิบหนูกินยังที่แม่ให้หนูไป ที่นี่ข้าวแกงเขา ชามใหญ่ๆเลยขายถูกมาก เห็นคนนั่งกินนะข้าวแกงอ่ะ ให้เยอะเลยอ่ะนี่ตรงนี้เสร็จเราออกไปนู่นแล้วต้องถ่ายตรง ข้างบนเป็นห้างแต่เขาเปิด9 โมง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสั่งได้ค่ะ
จ้า
200นะคะ
จ้าจ้า มาทางนี้เดี๋ยวดู ดูร้านเล็กๆรถเข็น <coughs> อันนี้ขายอะไรอ่ะ โตเกียวดิฟ <laughs> อ๋ำโตเกียวดิฟ ไส้ไข่ใส่ไข่ไส้ไข่10 บาทไส้กรอก ใส่กรอก10 บาทไส้หวาน5 บาทไส้ไหล ถามแล้วไม่ซื้อ <laughs> คือแบบถ้าถามแล้วมึงไม่ซื้อมึงจะต้องโดนกระซวกไส้ไหล <laughs> เอาไหมลูกลองชิมดูไหมแปลกเลยเอาไส้กรอกหรือไส้ไข่หรือว่าอย่างละอัน ที่รักเอาไส้กรอกกับไส้ไข่อย่างละอันต้องพูดเพราะๆเพราะกลัวแกแทงฉันไส้ไหล <laughs> จ้าลูกลองชิมดูยังไม่เคยกินเลย ร้านนี้แปลกดีพ่อค้าหล่อมาก ไอเขาเรียกข้าวจี่อันเท่าไหร่ลูกรัก โอ้ขายไม่แพงเลยเนี่ยขายดีด้วยคนเข้าคิวเต็มเลย หล่อด้วยเนี่ยพ่อค้าหล่อมาก จ้าโชคดี โชคดีโชคดีโชคดีเขาเรียกปลากิมไข่เต่าคุณผู้ชม นี่โรตีก็มีนะคะคุณ อาขายยังไงอะพี่
ธรรมดา10 บาทใส่ไข่20ครับ
อันนี้ใส่นมใส่น้ำตาลใช่ไหม
ครับผมเป็นใบ
เอาแบบไหนลูก เอากี่อัน ฮะ <laughs> ฮะ5 อัน 40ได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ ใจดีมากเลยคุณผู้ชม เนี่ยพี่เขาหล่อด้วยใจดีด้วยยิ่งเจริญมาซื้อเขาเยอะๆเลย ที่นี่พ่อค้าแม่ค้านิสัยดีใจดีตลาดสะอาดอาหารอร่อยมาเลยนะคะยิ่งเจริญขาย24 ชั่วโมงใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม24 ชั่วโมง
แล้วพี่ขายกี่โมงถึงกี่โมง
ขาย3 ทุ่มครับถึง
ค่ะ
8 โมงครับ
ร้านโรตีฮารุโอ้โหทรหดเหมือนกันนะ
ครับ
11 ชั่วโมง
ครับผม
มาได้นะคะคุณผู้ชมข้างบนเป็นห้างใช่ไหมพี่ยิ่งเจริญสแควร์นั่งรถไฟฟ้ามาได้เลย รถไฟฟ้าสายอะไรนะ
BTS สายสีฟ้าครับ
ไม่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรยิ่งเจริญหรือว่า
สะพานใหม่ครับ
สะพานใหม่อ่ะรถไฟฟ้าแล้วก็มาร้านนี้เลยเนี่ยโรตีฮารุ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 แปลว่าอะไรอ่ะพี่
พระอาทิตย์ครับ
พระอาทิตย์ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามาเลย3 ทุ่มถึง8 โมงเช้ามาเลย อันนี้มีผัด มีผัดเห็นก็รู้แล้วเพราะว่าเธอโปะไข่ขนาดนั้นนะ เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย มีผัดเขาเรียกหมี่ผัดใช่ไหมพี่ หมี่กะทิเนี่ยดูน่ากินเลยเส้นเขาไม่ได้ขาดเส้นพี่อะมันไม่ขาดมันดูมันน่ากิน <laughs> อันนี้มาดูกับข้าว อุ้ยลูกชิ้นปลากายผัดเผ็ดน่ากินมาก อันนี้ ปลาช่อนหรือปลาดุกอ่ะ อ๋อ เนี่ยปลาดุกเขาแบบชิ้นใหญ่ๆเลยเนี่ย ร้านเขาขายดีคนมุงเต็มเลยนี่เจ้านี่ขายน้ำพริก นี่คุณผู้ชมเครื่องแกงไง เนี่ยพริกแกงเนี่ยพริกแกง พริกแกง เดี๋ยวเดินดูตรงนี้นิดหนึ่งสิว่าขาย อ๋อเมื่อกี้เราผ่านแล้วใช่ไหมยัง นี่ ขนมตาล นี่ อันนี้แบบว่าเครื่องสังฆภัณฑ์ไงคุณผู้ชม เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาจะมีเนี่ยสวยๆ จ้า ฉันจะซื้อผักไปกินกับขนมจีนหน่อยใบแมงลักอ่ะ ฉันจะไปใส่กับ ใบแมงลักอ่ะ <laughs> พี่ไหนใบแมงลัก ไหน ไหนร้านไหน <laughs> มีใบแมงลักไหมพี่ ที่แกะแล้วมีป่ะ เหรอ ไหนอันไหนใบแมงลักที่กินกับขนมจีนน้ำยาพี่ ใช่ไหมอันนี้ป่ะที่กินกับขนมจีนน้ำยาขายยังไงอ่ะ เอา20ใช่ไหมพี่อันนี้กินกับขนมจีนน้ำยาใช่ไหม พอดีคุณนายปุ้ยเขาให้น้ำยามาไม่มีผักกิน อ่ะ พริกชี้ฟ้าหั่นมีป่ะ
สู้ไอ้พริกขี้หนูเมื่อกี้ไม่ได้
เหรอฮะ
ก็มีแล้ว
เหรอ
ไม่ต้องแล้ว เหม็นเขียว
เหรอ
พริกขี้หนูเนี่ยใส่แทนเลย
เหรอ จะเอาผักอะไรอีกไหม
ไม่เอา
ฮะ เดี๋ยว เขาบอกเดินไปตรงโน้นเนี่ยมันจะมีร้านขายตรงนั้นน่ะ ทะลุไปตรงนี้หัวมุมอ่ะ สวัสดีจ้าพี่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เขาบอกไปหัวมุม จะมีร้านอาหาร <laughs> สวัสดีจ้า เนี่ยมีเซเว่นแล้วก็จะมีหัวมุมมีร้านอาหาร อ๋อมีตลาดเสื้อผ้าตรงนี้ด้วยนี่ อ๋อเมื่อกี้ที่เราจะเข้ามาตรงนี้แล้วเขาบอกไม่ได้มันเป็นทางออก เนี่ยมันมี ทางร้านอาหารมีทั้ง ร้านขายเสื้อผ้า โอ้นี่ไงมีที่ให้นั่งกิน เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน นี่ ปอเปี๊ยะสด นี่ขาหมู วันนี้ประยุทธ์หยุด ประยุทธ์หยุดประยุทธ์จะมากินเนี่ยหยุด อ่ะลูกนั่งตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะกินอะไรก็ไปเลือก เอาตังวางนี้เดี๋ยวลูกรัก เดี๋ยวมันหล่นแตก